สบายดีตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พากันมาเอาเทา
สบายดีเด้อพี่น้อง รีบมาเอาเท้า
มาเอาเทาน้องเจดำหากจักมันสิมีหรือบ่ เขาเอาว่านนี่งามกระเดาะ เนี่ยบัดแม่เท้าเม่งว่ามันคือมีแต่ขี้เหงื่อ
เอาอีบ่วงเอามือนี่ไปกินอันนี้
อืม พวกเขาพอเท่าอัน เขาพอเท่าบอยเนี่ยมันอีหยังอ่ะนะมันตายบ่ เขาก็ดำแล้วก็ติดผักเนาะพี่น้องเนาะ ตายเป็นดอนเป็นดอนแดง ประเด็น ทางหนานะเนาะพี่น้องมันจะออกแดงๆเนี่ย หน้าพอเท่าบอยตัวเราจ้างคนดำนะเนาะ ให้เบากับตันออกมา ให้อีแคทอันสู่อีแคทเอาเท่า พี่ปันอีแคทว่าอังนี่เพิ่นว่า
นี่แหละเขาเอา
นี่ได้หอดน้องเท่าแล้วเนาะพี่น้อง หานะแนมลงไปก็เขียวๆหานะเป็นแผ่นอยู่
เดี๋ยวอุ้มทุ่มอุ้มทุ่ม คน เราไม่ลงนะคะ
นี่มาว่านี่นะบ่ได้อัน บ่ได้ถือสวิง
เอานี้
เอาในนี่บ่
เดี๋ยวมันไปเอาอยู่น้องอันนี้
ป้าน่ะว่าเอาอยู่น้องหวะ
เอาในนี่เขาอ่ะ
ซาแพงสิพาลงไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง เส้นเท่าจ้ะ เพราะว่าน่ะบ่ลงว่าซะย่านปิง
แม่อีมินอัน ลาบเท่ากินลาบใส่กิโล
เขาก็บ่กินกบนี่
เท่าบ่ลาบเท่าบ่ใส่กิโลเฮาเห็นบ่กินนี่
นี่เด้พี่น้อง โอ้งามอยู่ได้เพราะว่า แนวนี้เฮาก็สิได้เมื่อไว้อยู่แฮงบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่9 โมง 10 โมงยังบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
จ้าบ่เนี่ย
เศร้ามันก็งามมันเท่า ที่อาจารย์บ่มีปัญหา
แม่เฒ่าอัน แม่เฒ่าตอดว่านี่มาเอาน่ะบ่ได้ถือสวิง เอาแนวใดซะ
งามงามแมวแค่น่ะบ่มีกิน ก็แมวแค่ลงมาเมื่อน่ะโอ้ยเนี่ยนี่เหรอ
อืม
กินเท่ามันขึ้น ไม่ใช่บอกมันว่านะ เอาได้กูเอาเป็นนะได้ <laughs> ว่าเอาเข้าบ่ได้เป็นได้
มาจับกล้องให้ซะนะ
ฉันจะกินไว้นะเอาเองได้
แปลว่าเฮงก็เอาเป็นกว่า
ระวังเด้อ
มันตอบตะเวนบ่
สงสัยตอบตะเวนเหลือมแห้งทางนี้
ไปอยู่ฝั่ง
แคทมันว่างอยู่พุ่นน่ะ
เอาบ่มาซะ
ถ้านางคำยืนโยเอว
มาเองสบายดีพี่น้อง
นาง
มาสู่กับคือเก่าแล้วก็อันนี้บ่ลง
น้
มึงกับบ่ลง
โอ้
องแคทน้อย
ได้แล้วคือกูเห็นมึงเอาอยู่ตะกี้
เอากะตะกี้มันกะลายอันนี้ยุบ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 ข้าวเดียวนึงจะได้กะตา
แม่นแหละ อันสิมาให้เลือกเอาแนวนี้ไผสิ
เอออันนี้มันห้องกะขืด
อันนี้ได้กินคูปีเด้อพี่น้องน้องตัวนี้นะ
ข้าวเสะข้าวเสะที่ยัง
มันหัก ปีก่อนนะมัน ปีก่อนนะมันเกิดขางพูน
ข้างขึ้นน่ะบ่ได้เน่าได้ห้าเมื่อน่ะนี่
สบายดีเด้อพี่น้องลืม
ฟาดเถอะ
เปิดกล้องแล้วเป็นเท่าใดนาทียังลืม
นอกแต่ว่า
จับให้บ่ได้เฮิงบันไดได้ซ้อมอยู่ได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย ถามซะแพงอีกว่าโทรศัพท์กันน้ำได้อยู่บ่
เห็นปิงสิถิ่มโทรศัพท์แหลนบ่
ห้วย เห็นปิงเลยก็จักแม่นยังแล้วเฮ้ย ผู้ได้สิอยู่ก็อยู่แล้ว
ถ้าโทรศัพท์เจ๊สายแดกกับพ่อเฒ่าบอยน่ะเป็นตาถิ่มอยู่มันกันน้ำ
คือเฮากับกันคือกัน
กันซะบ่
กันน้ำออกบ่ได้กันน้ำเข้า
กันน้ำออกเวลาเขาแล้วเขาเลยว่า
เออ
เขาเลย
เนี่ยทางมึงคือเป็นเศษงามอยู่แถวๆ
มึงย่านปิงติแคท
ย่านแหละ
ไผสิบ่ย่านมีแต่เจ้าหั่นน่ะบ่ย่านปิง
ผู้ ผมก็เริ่ม
สิจุกแม่นก็บ่จุก
ว่าจนกะใส่กรุ๊ปแล้วมันออกเอาออกกรุ๊ปนี่อ่ะ
เอามาใส่หัวเฮานี่แหละไว้
จักสิเอาในได้เท่าแบบนี้นะเศร้าเอาบ่ เอาบ่เป็นคือกันเด้อ
ก็เศร้าเอาที่นั่นแหละ
เอาใหม่กิ่วเอาเฮย
มันหาก็เกิดเท่ายังอ่อนๆ
แม่แค้นว่าอีแม่อยากก็เอาน่ะบ่ได้มีอันนี้ที่อยู่ที่ยุบได้อีแม่เอ้ย งามกระดอก
บ่มีขี้เหนียวบ่
เขาเอาเท่าใจเย็น บ่เมื่อวานมันก็น้ำมันทันได้หลายปานนี้
หืมเออ
ตะกี้ก็อีด้วง
มาเอาไปให้กินนะ
เออละแล้วมันก็มาแบ่งมาให้กิน
เบิ่งพี่น้อง ป้าว่ารังแกแม่ม่าน ให้แม่ม่านเอาเท่าผู้เดียว
พี่น้องเอ้ยยืนเบิ่งสามคนผู้อวยให้เบิ่งแหน่
ผู้นี้ก็เบิ่งพี่น้อง
กอดเอิกเบิ่งพี่น้อง
ผู้นี้ก็ยืนเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งซื่อๆพี่น้องย่านลงบ่ได้
คันว่าให้กำลังใจบัดจักแน่ได้น้ำเย็นกับบ่มี
มาผู้นี้ก็ยืนเบิ่ง
ลงบ่ได้อันนี้นะ
ให้แต่แม่ม่านเอาเท่าผู้เดียวพอมีแต่ผู้ย่านปิง
แม่ม่านบ่ย่านปิงพี่น้อง
ถ้าคืนโคกพย่านบง ลงน้ำพย่านปิง
โอ้ยเจ็บท้องเด้ เจ็บหมดลูกได้ว่าเอาทาง
ถ้าคืนโคกกับเขา
ว่าใหญ่หัว
ถ้าเขาก็หน่อไม้กับตาแน่หาบงผู้
ขึ้นโคกว่าย่านโบกลงน้ำว่าย่านปิง
ลงน้ำพยานปิง
อะก็
ขึ้นโคกเด้อเด้อปะว่าบ่ได้สอวัดนั่นเด้อ
บ่งไข่ได้
เอาขึ้นโก้ปะ
มันคือแย่ๆนะนี่บ่แม่นมันแก่เด้อค่ะ
มันจะแก่คันมันแย่น่ะ
ปั้นเบิ้งเหรอ
ได้อยู่
ให้แม่ม่านเอาเท่าผู้เดียวไปบอกแม่ม่าน
ย่านแต่มันเน่า
มันบ่หนาว
โหด
ไปบอกไม่ม่านบ่ยันปิ่ง
เนี่ย
แม่ม่านน่ะโหดเกินพี่น้องเอ้ยบ่ย่านปีงว่าเอามาโลดสิสีปากมันน่ะซ่าน
วันชิ้นดับแม่งบ่เน่าเท่าน้องนี่นะ
โอ้ย
ปะว่าน่ะเห็นกะแล่นโลดบ่ได้อยู่สีปากผู้ใด
มีแต่เพียงที่สีปาก
<laughs> มีแต่ปิ้งสิสีปากเพราะว่า
แล่จักแม่นยังบ่เลี้ยวหลังอีก
มียังพากันมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เอา
เอางัวลงมาบ่ได้เอาไปเผาอันนั้น
มา
มันบ่มีอ่ะ
บักต้นไปโรงเรียนบ่
อืม
มันหม้อได้ละปีนี้
มหก นักเรียนก็สี่หาคนหนึ่งว่าซั่น
โอ้ย ตายเดียวอาจารย์ก็สิมีกำลังใจสอน
เนาะนักเรียนหน่อยหลายอาจารย์ก็ บ่อยาก
เมื่อยแน่นอน
เฮิดปานใดแล้วเนาะ
ก็อยากหยุดนะ
เอาไปร่วมกันซะ
เขาเล่นเฮียนปักซอง
แม่นเขาอยากไปหม่องมันในเมืองเนาะ
โอ้ยที่แรกว่าสิบ่ให้สินเปียกมันคือเปียกระบาดนี่
เนาะเอาเปลี่ยนคอไว้เลยไปฮะเสียก็ได้
ก็เจาะอันขึ้นติ
ว่าล่างยาก ล่างแล้วนะไม่จะกินอย่างนี้
เสียง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย่างหวนให้น้ำขุ่นอยู่
ได้พอลาบอยู่บ่
ตัดน้ำออกก่อนพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว
เสียไปเห็นยังอันนี้
น้ำเนาะ มีแต่กินเนี่ย
มันกินได้อยู่บ่
กินได้ตัวบ้านข่อยพากิน
โอ้มันกินบ่ได้อันนี้นะ จักเมียนอิหยัง
เอาไปตากแดด
เป็ดสลาย
ให้มันแห้ง
เอาไปปรุงรสแล้วตากแดดกินบาด ถ้ามันร้ายหนาสิเห็ดแบบนั้นเนาะเฮ้ยเนาะ
ว้าวคือมันเก็บไปได้
ปรุงรสแล้วเอาไปตากแดด
อาหารทะเลเลยอันนี้
เดี๋ยวเวียงเห็ดเด้
อาหารทะเลคือเอาอยู่หนอง
โอ้ยเอาอยู่นี่
ทะเลน้ำจืด
อะไรนะปุ๋ย
เพราะมัน คุ้งขี้ดินน่ะนะยาว
ได้บักลายหรือได้กันเนี่ย
ได้บ่
เพื่อเมื่อเลือกเอาอีก
มันเบิดเลยนะ
อ๋อซ้ำยังจะเอาอีกอยู่
ย่านบ่อิ่ม
โอ้โห
แม่ม่านยันบ่อิ่ม
โอ้โห
โคตรโพแม่ม่านเนาะ
คือมากินหลายแท้บ่
ท้องแตกดีกว่าของเรือ
ยังบ่พอเด้อพี่น้องเอ้ยซับป้าว่าว่าพอแล้วค่ะ
อยากกินเพื่อหอนๆเด้
ท่านยังบ่
อยากกินเพื่อห่อนๆอีกแหละ
บ่พอก็สิพอแล้วมันมีแต่ขี้เหงื่ออะไรบัดนี้
เออ
ของเพิ่น ย่างหวนอยู่
ป้าว่าแล่นพี่น้อง
เน่นปบปิงวะ
ป้าว่าแล่นปบปิง มาทุ่มเงินคือบ่เอานี่นะทุ่มเงินท่านเห็ดเจาะค่ะ ห้วยงัวคือเพิ่นหลายอันนี้เนาะ ก็เศร้าผมเนาะ
12 13
มีแต่งัวบ่แคท
อืม
ควายบ่มีพระโตติ
อืม
ใช้มาผูกงัวเขาไว้
กับเมียเธอนั่นแหละเนาะ
บ้า มันของเองมันบ่จ้ะ
ไปไปไปมาฮอนนี่ก็สิเมื่อแล้วนะพี่น้อง
เข้าเฮากับพ่อราบแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาหัวเดียวนี่เฮ้ย
บ้าบ่ท่านได้ขึ้นฮอดโคกสิมาหาว่าไปผูกงัวผูกควายซะอีกเลย
ว่าเป็นเด้อเดียวนี่เด้อ มาหาตู่ว่าหมูผูกงัวเพิ่นอีก บ่ได้เด้อว่าเป็นผู้มือเลยตั้งแต่ลิน YouTube มานี่ว่าเป็นนะลีพี่น้องเลยเบาไข่นี่เนาะ
จักแม่นลูกไผผัวไผ ว่าเป็นแท้ๆ
ไปไปมาชิมกัน
เมื่อพี่น้องบัดนี้
ไม่นอนเขาผูกเอา
ขึ้นแต่น้องเท่าแล้วเฮาก็สิได้ อวยขึ้นเมื่อนะพี่น้อง ได้เท่าปั่นเดียว
มันขุนก่อน
เพราะว่าแหลนปบปิงพี่น้องเอ้ย
มันเลยขุน
เท่าก็เลยขี่ไล่ขี่เหงื่อขึ้นมา เอาอันนี้หน้าไพ่นี่นะเฮ้ย
นายไม่เจดำบ่
เดี๋ยวพ่อ ไอ้ให้นี่หน้าเจ้าบ่ คืองามแท้มันสาดม่านละได
บริษัทมาหน้าป้าบูนะมันสิออกแบบนี้
อืม เจดำมันก็วนอยู่กับงัวกับควายเนาะแต่ละมือละเวนเพิ่นมีงัวมีควายหลาย
คนบ่มีเวียก
สาวแพงกับป้าว่าเนี่ยบ่มีงัวมีควายได้ตลอด
เจ๊ผ้าเจ๊ดำอะไรบ่คนบ่มีเวียกอยู่แต่กับงัว
อาชมานักแต่แท้นี่
มาฮอนนี่ก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง อีหยังอันน่ะแบ่บ่นะแบ่กะเลี้ยงบ่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องป้าว่าบัดคือไปเปียกบ่นะ คือว่าบ่ได้ลงน้องพ่อพี่เหลือกบัดคือไปเปียกฮอดก้น
เอาหมูเน่า
สบายดีรอชมคลิปหน้านะพี่น้อง
สบายดี